ท่านได้เอาคืนแน่นอน แล้วก็เมื่อท่านไม่เอาคืนแล้วหนึ่งบาทที่เหลือเป็นเศษเหรียญอยู่อย่าคิดว่าเข้ากระเป๋าคณะกรรมการ หรือเข้ากระเป๋ากระผมเสกสรรเสียงเสน่ห์ผู้ประชาสัมพันธ์ไม่ใช่หรอกครับ เข้าวัดเช่นเดียวกันนะฮะแต่ตัวเลขที่ตั้งขึ้นมาเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับก็คือเลขเก้านั่นเองนะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะท่านใดได้ไปบูชานะก็นับว่าเป็นโชคของท่าน นะครับวัตถุมงคลที่อยู่ที่ใดเรียนให้ทราบว่า นะได้ มีเอาไว้สำหรับให้ทุกท่านได้บูชาที่โต๊ะพุ่มกฐินนั่นนะฮะเนี่ยโต๊ะวัตถุทานที่ทุกทุกท่านจะได้มาเปลี่ยนไปใส่บาตรเทโวนั่นแหละครับ นะมีอยู่แล้วตรงนั้นมีคณะกรรมการคอยอำนวยความสะดวกอยู่ด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทุกท่านนะครับ ครับนี่ผมได้ตัวอย่างมาเป็นที่ระลึกเนี่ย ดำนะฮะมีชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ไม่ใช่สีดำนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสเป็นความโชคดีของทุกท่าน ในยุคปัจจุบันนี้นะฮะไม่ว่าจะไปวัดวาอารามใดนะครับ นะวัตถุมงคลจะต้องมีทุกที่ แม้แต่พระอารามหลวง ก็ยังมีวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุ นะครับ แยกกันไม่ออกแล้วในยุคปัจจุบันนี้ไปวัดใดก็ต้องมีเพื่อเป็นที่ระลึก นะเอาไว้ไปแขวนคอเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจไม่ใช่กระเจิดกระเจิงไปในทางที่ชั่ว ถ้าหากว่าคนชั่วเราพระไม่คุ้มครองเราฮะ นะครับตรงนี้เนี่ย ย่อมเป็นการแน่นอนนะครับ ถึงโจรร้อยศพ เนี่ยที่ได้มีมาในอดีตเนี่ยถูกวิสามัญฆาตกรรมไปดูนะ ที่คอนะครับ พระเครื่องเอออะไรต่ออะไรต่างๆมากมาย เนี่ยแล้วบางท่านเนี่ยแขวนแขวนคออย่างเดียวไม่พอต้องแขวนแบบเขาเรียกว่าแขวนเฉียงแบบสร้อยสังวาล แต่ถ้าหากว่าความคิดชั่วแล้ว พระไม่คุ้มหรอกครับคนดีเท่านั้น นะคนดีเท่านั้นที่พระคุ้มครอง หรือคนดีแม้กระทั่งไม่ใช่พระ คือผีก็คุ้มเนี่ยโบราณเราว่างี้ นะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีของทุกท่านจะไม่ใช่ก็ดีหรือว่าในขณะนี้มีโอกาสมีเวลา อย่าลืมไปบูชาเพราะชื่อบอกอยู่แล้ว ว่าวัตถุมงคล นะครับ หรือปัจจัยมงคลวัตถุ นะท่านใดได้ไป